สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ร้าน Thunderbike นะครับพระราม 5 นะครับผม ด้วยบรรยากาศเย็นๆนะฮะ ฝนตกสบายๆนะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มรายการกันเลยเนาะ นะฮะ สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ ที่นี่นะ ร้าน Thunderbike พระราม 5 ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดี และราคาถูกกว่า 150 คันครับ ร้านเราเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด นะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาร้านนะครับ สามารถ search ได้จาก Google Map นะฮะ โดยพิมพ์คำว่า Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษ ท่านก็จะพบเส้นทางมาร้านของเรา ร้านเรามีเว็บไซต์ Thunderbike www.thundersuperbike.com นะครับ สามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดรถและราคาเงินดาวน์เงินสดนะครับ ได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดไม่ทราบเส้นทางนะฮะ สามารถ search ได้ที่หน้า Google ได้เลยนะครับ ร้านเรานะครับมี Channel YouTube นะครับ ชื่อ Channel ว่า Thunderbike นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษสามารถเข้าไปเยี่ยมชมคลิปรีวิวและคลิปรอบคัน และฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ เรามีFacebook Fanpage นะครับ ซึ่งเรากำลัง liveสดอยู่ในขณะนี้ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมอัปเดตรถเข้าใหม่ได้ทุกวัน พวกเราขอฝากทุกท่านนะฮะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดคำว่า See First นะครับ หรือเห็นโพสต์ก่อน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสำหรับการติดตามนะครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการทราบรายละเอียดตัวรถนะฮะ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ทาง Inbox หรือ Line Official ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ พวกเรายินดีให้คำปรึกษาและพร้อมให้บริการทุกๆท่านนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะจะพามาดูนะรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตรถที่มีอยู่ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะรถนี่เลย รถขายดีประจำร้านนะครับ Honda Rebel นะนี่ นะฮะ คันนี้นะครับเป็น Rebel 300 นะครับ ปี 2018 เลขไมล์ 13,000 กิโลนะฮะ ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ สภาพรถเนี่ย โอ้โห เหมือนออกใหม่ป้ายแดงมาเลยนะ สภาพรถสวยมากๆนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคันที่ 2 นะครับ คันนี้เป็น Versys 650 นะ รถปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 34,000 กิโลนะครับ ราคาเบาๆเลยนะ 149,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้ นี่มีกระเป๋ามาให้ 2 ใบนะฮะ มี rack ติดกระเป๋ามาให้ มี crash bar มาให้นะฮะ มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ รับ turn ไหมครับ รับนะครับ กดลิงก์ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยนะ กด add ไลน์เราเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวทางทีมงานเรานะฮะ จะติดต่อกลับนะครับ ที่ร้านต้องใช้คนค้ำไหมครับเบื้องต้นลูกค้า add ไลน์เข้ามาคุยก่อนนะครับ แล้วก็ลองส่งเครดิตของเราก่อนนะ ถ้าเราเครดิตดีไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ คุณบอยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบอย คันต่อมานะฮะ ช่วงนี้นี่ Rebel เข้าออกบ่อยมากเลยนะ นี่ Rebel 500 นะ ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 4,000 กิโลนะฮะ ราคา 159,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้ นี่แต่งยกสูงใส่โม่งมาเลยนะฮะ แต่งเบาะสวยๆมาเลยนะครับ ท่านใดกำลังหาอยู่นะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ คันนี้นะ เป็น Rebel 300 ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 99,000 บาทนะ นี่มีกระเป๋าหนังมาให้ 2 ใบนะฮะสำหรับคันนี้ นี่เบาะเดินด้ายแดงมาด้วยนะ นี่สวยๆเลยนะครับ มีโม่งหน้ามาให้ด้วยนะ ส่วนคันนี้นะครับ Rebel 300 นะ ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 3,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคา 105,000 บาทนะครับ คุณมนตรี RE ด้วยครับ ได้เลยรอสักครู่นะครับ RE เข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้นะฮะ Rebel 300 จดปี 2021 นะครับ เลขไมล์ 589 กิโล ราคา 109,000 บาทเนาะนี่คันสีเทากระเป๋าคู่ไปแล้วนะ วันนี้ลูกค้าจัดสดไปแล้วนะฮะอ้าวส่วนคันนี้ Rebel 500 เพิ่งเข้ามาอีกคันหนึ่งนะ รถปี 2017 ครับ เลขไมล์ 2,000 กิโล ราคา 169,000 บาท นี่คันนี้นี่ทีเด็ดเลยนะ มีกระเป๋าหลังให้ 3 ใบเลยนะ นี่ rack มาพร้อมเลยนะ นี่ Crash Bar H2C นะครับ ไฟสปอตไลท์ก็มีมาให้ด้วยนะ ครบเลยคันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ หล่อๆเลย พร้อมลุยพร้อมเดินทางได้เลยนะครับ นินจา 650 นะครับ ปี 2017 เลขไมล์ 8,000 กิโลนะฮะ ราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะครับ Z650 ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 1,000 กิโล ราคา 159,000 บาทนะครับ Z900 SE ตอนนี้สีแดงมีให้เลือก 4 คันนะครับ สีน้ำเงินมีให้เลือก 1 คัน นะฮะ มาชมกันนะครับ นี่คันนี้ปี 2018 นะ เลขไมล์ 22,000 นะครับ ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ ส่วนคันนี้นะครับ จดปี 2020 นะ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 259,000 บาท นะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 12,000 กิโล ราคา 249,000 บาทนะฮะ สำหรับ Z900 SE นะ นี่สีแดงอีกคันหนึ่งฮะ ปี 2018 เลขไมล์ 5,000 กิโล ราคา 249,000 บาทนะครับ แล้วสีน้ำเงินหนึ่งเดียวเลยนะฮะ ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 15,000 กิโล ราคา 239,000 บาทนะครับ วันนี้ใครอยากดูคันไหนแจ้งได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลมากเดี๋ยวพาไปดูนะ เมื่อกี้ลูกค้าสอบถามมานะฮะสำหรับ Royal Enfield นะ นี่เลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ Interceptor 650 นะครับ รถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 15,000 กิโลนะฮะ ราคา 169,000 บาทเท่านั้น นี่นะครับ มาใหม่เลยล่าสุดเลยนะ CRF 1000 CRF 1000 ตอนนี้หมดเลยนะครับ คันเลขไมล์หลักร้อยกิโลขายไปแล้วนะ บอกแล้วอยู่ไม่นานนะครับ คันนั้นแป๊บเดียวไปแล้วนะ นี่เลยโบอาปี 2014 นะครับ เลขไมล์ 13,000 กิโลนะฮะ ราคา 259,000 บาทเท่านั้นนี่สีเขียวสวยๆนะครับ นี่ เบาะแต่งนะฮะ กระโดงหลังแต่งเราก็ให้นะ คันนี้นี่บอกเลยว่าทำยางหลังโตมาด้วยนะ นี่ใส่ยางหลังโตมาเลย นะครับHarley Street 750 นะครับ ปี 2015 นะฮะ เลขไมล์ 3,000 กิโลครับ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีให้เลือกชมกันนะครับผม คันนี้นะฮะ Street ครับ ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 14,000 กิโลนะฮะ ราคา 279,000 บาทนะครับ Street Triple นะครับ 765 นะ รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 2,000 กิโล ราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ Street Triple 765 RS นะครับ รถปี 2018 ครับ เลขไมล์ 27,000 กิโล ราคา 279,000 บาทนะครับ อีกคันหนึ่งเนาะ Street Triple 765 นะ คันนี้ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 299,000 บาท ครับผมคุณชิดสุพงศ์นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คุณมนตรีนะฮะ GT 535 สีแดง ขายแล้วนะครับ คันนั้นขายแล้วนะ GT 535 ขายแล้ว คันนั้นติดจองแล้วนะครับ คุณชิสนุพงศ์ครับ มี Z 250 ไหมหมดเลยนะครับ Z 250 หมดเลย มีเป็น Z 300 นะ แล้วนี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะ สดๆร้อนๆเลย Yamaha R3 นะครับ นี่สวยๆนะ นี่นะครับ สวยเลยนะคันนี้ ส่วนรายละเอียดนะครับ คันนี้รอติดตามนะ สวยๆนะ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย 5,627 กิโลนะครับนี่ ใหม่ๆเลยเพิ่งเข้ามานะฮะ ยางลายสายฟ้าด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสปอร์ตกันบ้างนะฮะ สปอร์ตของเราตอนนี้นะครับ BMW F850 GSA นะครับ คันนี้เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูสปอร์ต ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 3,000 กิโล ราคา 479,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้มีปี๊บมาให้ 3 ใบนะครับ ของแต่งมีมาให้ครบเลยพร้อมออกทริป ไม่ว่าจะเป็น crash bar สปอตไลท์ การ์ดไฟหน้านะครับ พร้อมเลย พร้อมลุยเลย ถ้าใครชอบเป็นตัวธรรมดานะครับ 850 นะฮะ ก็มีนะครับ นี่เลย ปี 2021 นะครับ เลขไมล์ 3,000 กิโล ราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ถูกกว่า 100,000 นะฮะ คันนี้ R1200 GSA นะครับ จดปี 2021 นะฮะ รถ 4,000 กิโลเท่านั้น ราคา 799,000 บาทนะฮะ คันนี้มีปี๊บหลัง ให้ 2 ใบนะครับ นี่ crash bar การ์ดไฟหน้า ไฟสปอตไลท์มีให้ครบครันนะฮะ อ้าว แล้ว Z 1000นะฮะ มาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นท่อเดี่ยวนะ เป็นท่อของ Akrapovic นะฮะ ท่อ full มาเลยนะครับ ปั๊มบนเป็น Brembo นะครับนี่อิตาลีนะฮะ สวยๆเลยนะครับ กันสะบัดก็มี Hyper Pro RSC นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับ เลขไมล์ 14,000 กิโล ราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่สวยๆนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นท่อเดี่ยวนะ เป็นท่อรวมออกเดี่ยวนะ คันนี้เนี่ยปกติ Z พันจะเป็นท่อรวมออกคู่เนาะ อันนี้เป็นท่อรวมออกเดี่ยวครับ GTR นะฮะ GTR 1,400 ปี 2016 นะครับ เลขไมล์ 19,000 กิโล ราคา 429,000 บาทนะครับ อีกคันหนึ่งนี่เลยนะฮะ GTR 1,400 ปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 30,000 กิโล ราคา 299,000 บาทนะ คันนี้นี่มีปี๊บหลังมาโรงงานนะ 2 ใบ แล้วใส่กระเป๋าหลังเพิ่มมาให้อีก 1 ใบนะฮะ เป็น 3 ใบนะ นี่ นะครับ รถสภาพสวยทั้ง 2 คันนะฮะ เรามาดูสปอร์ตกันบ้างนะครับ นี่เลย CBR 6เขาจะบอก CBR 650 CBR 1000 RR ครับ นี่นะ นี่เลยครับ ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 13,000 กิโลนะฮะ ราคา 249,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้เอาไปเลยนะฮะ Slip on AR Austin Racing แท้ๆนะฮะ ติดรถไปให้ด้วยเลยนะครับ คันนี้ยังอยู่นะ นี่มีลูกค้าจองไว้ด้วยนะ คันนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังเปิดขายปกติอยู่นะฮะ ZX10R นะฮะ รถปี 2017 เลขไมล์ 13,000 กิโลนะครับ ราคา 399,000 บาทนะครับ คุณช่างหมีน้อยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แชร์ให้แล้วนะฮะ นั่นสิครับคุณหมีน้อยหายไปนาน สวัสดีนะครับ สุขภาพดีกันนะฮะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้จะเริ่มเข้าอากาศหนาวกันแล้วนะครับ R6 นะครับ คันนี้เริ่ม เป็นรถเข้าใหม่นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ไม่ใช่เริ่มขออภัยนะ จะบอกว่า ในหัวคิดว่าเริ่มอากาศจะเย็นนะ ขออภัย <laughs> คันนี้ R6 นะ ปี 2019 เลขไมล์ 11,000 กิโลนะครับ ราคา 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ นะฮะ สวยๆเลยนะ คันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะ อยากดูรายละเอียดรอบคันนะฮะ เอาแบบว่าชัดเจนนะฮะ สามารถกดลิงก์ของเรา add ไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่า inbox เข้ามาหาเราได้นะฮะ ขอลิงก์รายละเอียดคันที่สนใจเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานของเรานะฮะ จัดส่งลิงก์และรายละเอียดให้นะครับผม คันนี้ฮะ R6 ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 10,000 กิโลครับ ราคา 379,000 บาทเท่านั้น นะฮะ ส่วนคันนี้ปี 2019 นะ เลขไมล์ 7,000 กิโล ราคา 379,000 บาทนะครับ คุณมนตรีนะครับ 899 หน่อย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คุณมนตรีครับ 899 อยู่ข้างหน้านะ วันนี้ลูกค้าจบสด 899 ไป 1 คันนะครับ เตรียมรอโอนและรอส่งมอบนะฮะ นี่ อ้าวคันนี้นะฮะ ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 2,000 กิโล ราคา 389,000 บาทนะ นี่ คันนี้เป็นท่อ slip-on Akrapovic ปลายดาบแท้ๆนะครับ นี่ฮะ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยปี 2018 เช่นกันนะ รถ 9,000 กิโลนะครับ ราคา 379,000 บาทนะครับ นี่ปลายท่อเป็น slip-on Akrapovic ปลายดาบแท้ๆ เช่นกันนะฮะ คุณจะด่าก็สบตานะฮะ ขอดูคาวา1,400 GTR หน่อยครับ โอ้โห ผมเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ รบกวนกดลิงก์ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวขอรายละเอียดเข้ามานะฮะ เดี๋ยวทีมงานเราส่งรายละเอียดให้นะครับS พัน S พันคันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะ รถปี 2017 นะฮะ เลขไมล์ 26,000 กิโลนะครับ ราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ สวยๆนะ ล้อมาเชสนะฮะ คันนี้ มี ZX6R ไหมครับ ZX6R ตอนนี้หมดเลยนะครับ รอติดตามนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเข้ามานะฮะ Panigale 899 นะฮะ เมื่อกี้ลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ ตอนนี้มี 1 คันนะฮะ นี่ปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 15,000 กิโลนะครับ ราคา 399,000 บาทนะ คันนี้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้รถลูกค้าฝากขายไว้นะฮะ นี่ ล้อหน้าล้อหลังเป็นคาร์บอนนะครับ BST นะ นี่นะครับ สวยๆนะ ของแต่งเต็มลำเลยนะคันนี้ ครอบคลัตช์ใสก็มีนะฮะ ชิ้นส่วนเป็นงานคาร์บอนหมดนะครับ นี่ ให้ดูล้อก่อนนี่ล้อสวยๆนี่นะฮะ นี่นะฮะ เป็นล้อคาร์บอนของ BST นะครับ นี่สวยๆเลย นะครับ ราคา 399 นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ 899 ลูกค้าจบสดไปแล้วนะครับ วันนี้รอส่งมอบนะครับ อีกคันหนึ่งที่เหลือนะฮะ นี่เลย Panigale 959 นะครับ ปี 2017 นะครับ เลขไมล์ 9,000 กิโล ราคา 79,000 บาทนะครับผม นะครับ สวยๆนะฮะ ขอดู S 1000 RR ปี 2020 นะครับ โอ้ 2020 ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับ นะฮะ คุณณัฐวุฒิขอฟังเสียงหน่อย เสียงคันไหนครับ คุณณัฐวุฒิครับZ 1000นะฮะ กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวทีมงานเรานะฮะ ส่งรายละเอียดให้นะฮะ อันนี้จบปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ZX14 นะครับ เลขไมล์1,000โลนะ ยักษ์เขียวของเรานะฮะ นี่ไปแล้วลูกค้าจองเรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่เลยรถเข้าใหม่นะฮะ ล่าสุดเลยนะฮะ เพิ่งมาเลยนะฮะนี่ F700 GS นะครับ นี่ นะฮะ ท่านใดสนใจนะ สามารถที่จะ capture รูปภาพแล้วส่งรายละเอียดเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวทีมงานเราส่งรายละเอียดรถให้นะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ ห้องฝั่งนี้นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มมีรถเข้ามาประจำการพอสมควรนะฮะ ให้ลูกค้าได้มาเลือก ดูเลือกชมกันได้เลยนะครับ อ้าว คันแรกเลย นี่มาจอดคันแรก Ninja 400 HG นะครับ ปี 2019 ครับ เลขไมล์ 5,000 กิโลนะฮะ ราคา 149,000 บาทนะ นี่ ปลายท่อแต่งทรงโยชิมุระนะฮะ นี่ สวยๆนะครับ เผื่อท่านใดกำลังหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะ ไปไวแน่นอน อ้าว วันนี้นะฮะ CBR 650R นะครับ คันนี้เรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าจองเรียบร้อยนะครับ นี่ ตอนนี้เหลือสีดำ1คัน สีน้ำเงิน1คัน นะ สีดำเลขไมล์1,000โล ลูกค้าจองเรียบร้อย นะฮะเรามาดูน้องดำคันนี้ก่อนนะฮะ ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 3,000 กิโล ราคา 239,000 บาทนะครับ คุณจิรพัฒน์นะฮะ ดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ CBR 650R นะครับ ส่วนมากจะเป็นปี 18 และปี 19 เนาะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คันนี้สีดำล้อทองนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ 239,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้เลขไมล์ 1,000 โลติดจองไปแล้วนะฮะ ส่วนคันนี้คันหนึ่งนะฮะ สีน้ำเงินนะ รถปี 2019 ครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ท่อโมริวากิเจแปนนะฮะ เป็นท่อฟูลมาเลย นะครับ คันนี้ราคา 249,000 บาทนะฮะ เลขไมล์ 49,000 โอ้ขออภัย <laughs> เลขไมล์ 8,000 กิโลครับ ราคาดาวนะฮะ ดาวเริ่มต้น 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ Kawasaki Versys 650 หน่อยครับ มีนะครับคุณมานะศักดิ์นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับพี่กดลิงก์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะหรือว่า ทักแชทเข้ามาในไลน์ได้เลยครับผมCBR 650F นะครับฝั่งนี้เรามีให้ดูอีก3คันนะ คันแรกเลยนี่ปี 2018 ครับเลขไมล์ 7,000 กิโลราคา 199,000 บาทนะฮะ อีกคันหนึ่งปี 2017 นะครับเลขไมล์ 9,000 กิโลนะฮะราคา 199,000 บาทเท่ากัน นะฮะคันนี้ปี 2017 นะฮะเลขไมล์ 15,000 กิโลราคา 189,000 บาท นะครับผม ส่วน CB 650R นะครับปี 2019 เลขไมล์ 8,000 กิโลนะฮะราคา 219,000 บาทนะ นี่สวยๆนะครับยังรอเนื้อคู่อยู่นะ ส่วนคันนี้นะฮะรถ ปี 2017 นะฮะ CB 650F โฉม LED นะครับปี 2017 เลขไมล์ 9,000 กิโลนะฮะราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะรถปี 2018 ครับเลขไมล์ 14,000 กิโลราคา 179,000 บาทนะเครดิตดีฟรีดาวได้เลย นะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับเลขไมล์100,000เลขไมล์ 20,000 กิโลนะฮะราคา 169,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 9,000 เองนะคันนี้ นะฮะCB 500F นะครับนี่ 500F ปี 2020 นะครับเลขไมล์ 12,000 กิโลนะครับราคา 139,000 บาทเท่านั้น นะฮะ ส่วนคันนี้นะครับนี่เลย KTM Duke 690 นะครับปี 2014 ครับเลขไมล์ 24,000 ราคา 209,000 บาทนะฮะ MT-03 ติดจองเรียบร้อยนะครับนี่ Z300 มีให้เลือก 3 คันนะครับราคาเริ่มต้นที่ 99,000 บาทนะครับ 105,000 บาทและก็ 109,000 บาทนะครับ นี่ Yamaha R3 ครับปี 2017 เลขไมล์ 16,000 กิโลราคาอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะฮะ GS 310นะฮะ ตัว GS นะครับ รถปี 2018 ครับ เลขไมล์ 3,000 กิโล ราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะ นี่คันนี้สี tricolor นะ ทำล้อทองมาด้วยนะ สวยๆเลยนะครับ ส่วนตัว R เราก็มีนะครับ G310R นะครับ รถปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 7,000 กิโล ราคา 109,000 บาทเท่านั้นนะฮะ R3 ครับ ปี 2017 ครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 109,000 บาทนะ คันนี้ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 4,000 กิโล ราคา 109,000 บาทเช่นกันนะครับ คันนี้Ninja 400 KRT นะ ปี 2018 ครับ เลขไมล์ 11,000 กิโลนะฮะ ราคา 139,000 บาท นี่มาแล้วนะ ท่านใดกำลังหาอยู่นะ Ninja 400 นะ มีมาแล้ว 2 คันนะตอนนี้ คันนี้ Z 400 ครับ ปี 2020 เลขไมล์ 13,000 กิโล ราคา 129,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะฮะ นะฮะ ER6N นะครับ นี่คันเดียวในร้านเลยนะ รถสภาพสวยๆเลย ปี 2016 นะครับ เลขไมล์ 12,000 กิโล ราคา 139,000 บาทนะครับ อ้าว CBR มาอยู่นี่อีกหนึ่งคันเนาะ ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 8,000 กิโล ราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ส่วนคันนี้ TNT 300 นะ ใหม่มากๆนะคันนี้ ปี 2016 ครับ เลขไมล์ 3,000 กิโล ราคา 59,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ครับ Ninja 300 ปี 2013 นะครับ เลขไมล์ 45,000 กิโลนะฮะ ราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สีขาวสวยๆนะฮะ ก็วันนี้นะฮะ ก็พาชมรถนะฮะ อัปเดตรถเข้าใหม่ภายในร้าน รถที่มีอยู่ภายในร้านนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะ สนใจคันไหนนะครับ สามารถที่จะ capture รูปภาพนะฮะ แล้วก็วงมาได้เลยนะฮะ ว่าสนใจคันนี้นะฮะ เดี๋ยวทีมเซลล์ของเราจะส่งรายละเอียดให้นะฮะ สามารถปรึกษาได้นะครับว่าจะออกเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะฮะ ถ้าไฟแนนซ์จะต้องมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ จะต้องทำยังไง จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ นะครับ วันนี้ก็ผมเซลเอ็กนะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พอดีว่า <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้ว โอเค ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ liveสดครั้งหน้านะครับ วันนี้ต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ